สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
กลับไปซะ
ไปไหนคะ ฉันตั้งใจมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสจริงๆนะคะ ฉันยังไม่ได้สมัครเลยอะค่ะ
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่ เธอรู้ไหม ว่าที่นี่ ที่ไหน ก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่ได้ดูตัวเองเลยหรือไงคะ
แต่ว่าฉันตั้งใจมาสมัครแอร์โฮสเตสจริงๆนะคะ อย่างน้อยคุณสมบัติฉันก็ครบ ฉันสอบ TOEIC ได้ 800 คะแนน Ladies and gentlemen, we are now descending to JPC Airport.
เรายังไงมันแปลกตรงไหนไม่ทราบ
飞机马上要起飞了，请不要在客舱内走动。
เฮ้ยพอหยุด พอได้แล้ว ก็แค่ ภาษาจีนธรรมดาธรรมดา
声とオレンジジュースとどちらかよろしいですか？ทีเนี้ยคุณให้ฉันสมัครเป็นแอร์โฮสเตสได้หรือยังคะ
ไม่ผ่าน
ผมให้ผ่าน
อะไรนะคะให้เด็กบ้านนอกนี่ผ่าน คนต่อไปเชิญ อ่ะ ยืนเบ้ออยู่ทำไมออกไปสิ
ค่ะ
อุ๊ยคุณเป็นไรไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุ้ยคุณ ไหนบอกว่าไม่เป็นไรไงคะ มานี่ค่ะเดี๋ยวฉันดูให้
อ๋อคุณคะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
อย่าดื้อสิคะ คุณมาทดสอบบุคลิกภาพทั้งที ถ้าขาคุณเจ็บแบบนี้มีหวังคุณไม่ผ่านแน่ๆ
คุณจะมาช่วยฉันทำไมอะคะ เราเป็นคู่แข่งกันไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยินข่าวมาว่า เขารับแอร์โฮสเตสอีกแค่หนึ่งอัตราค่ะ
ในสนามการทดสอบอ่ะใช่ค่ะเราเป็นคู่แข่งกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเป็นเพื่อนสาวสักคนได้ไหมคะ
อืม ขอบคุณนะคะ ตอนนี้น่าจะ ค่อยยังช่วยแล้วล่ะค่ะ
คุณมั่นใจกับชุดนี้จริงๆหรอคะ
ฉันก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วคุณจะใส่มาทำไมล่ะคะ การเป็นแอร์โฮสเตสเป็นเสมือนหน้าตาให้กับสายการบิน ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะแต่งตัวให้สง่างาม ตลอดจนเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทั้งเล็บและทรงผม เพื่อที่จะเอาชนะใจกรรมการ ฉันว่า คุณเนี่ยรีบไปเปลี่ยนชุดเถอะนะคะ ตอนนี้เลย
แต่ว่าฉันมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวค่ะ
มากันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
คนนี้ บุคลิกภาพดีใช้ได้ ถือว่าผ่าน ส่วนเธอ ถึงบุคลิกภาพจะดีแค่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่ให้ผ่าน
คุณคะ คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ มาตรฐานการตัดสินใจของคุณคืออะไรอะคะ ความพึงพอใจส่วนตัวเหรอคะ ฉันว่าคุณควรที่จะดูที่ความสามารถดีกว่านะคะ
นี่ เธอเก่งมาจากไหนฮะ ถึงได้กล้ามาสอนฉันอะ ฉันเป็นถึงคนอบรมบุคลิกภาพของพวกเธอ ถ้าเธอไม่ฟังก็เชิญออกไป ฉันจะได้ให้คนใหม่เข้ามา สรุป ยังจะทดสอบอยู่ไหม เชิญ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ผมจะขอเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินหน่อยครับ จาก Economy เป็น Business Class ครับ ช่วยอัพให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าผมไม่จ่ายค่าบริการนะครับ เพราะผมจะรีวิวให้ฟรี ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับ
อย่างนั้นทางสายการบินของเราทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะลูกค้า มันเป็นกฎของทางสายการบินค่ะ
ทำไมจะทำให้ไม่ได้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ พูดไปรู้เรื่องหรือไงฮะ
คุณคะใจเย็นก่อนนะคะ คือว่าทางสายการบินของเรายังไม่มีนโยบายนี้ ทางเราจึงไม่สามารถทำตามความประสงค์ของคุณลูกค้าได้ ยังไงฉันต้องขออภัยด้วยนะคะ
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง พูดง่ายๆแบบเนี้ย ก็จบแล้วครับ อุ๊ย ปากกาตก
คุณลูกค้าคะ แต่เนื้อต้องตัวพนักงานต้อนรับแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกฉันมาได้เลยค่ะ
แล้วเธอจะมายุ่งอะไรด้วย ฉันจะจับมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันเป็นลูกค้านะ ส่วนเธอมันก็แค่ พนักงานต้อนรับอะ
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ฉันทนได้
ไม่ได้สิ เธอจะปล่อยให้ลูกค้าทำแบบนี้กับเธอไม่ได้นะ เธอควรที่จะดูแลตัวเองมากกว่านี้สิ อย่าปล่อยให้ใครเนี่ยมาละเมิดสิทธิของเธอได้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ เธอไปพูดอะไรไม่ดีกับลูกค้า ลูกค้าถึงได้รีบหนีไปแบบนั้นน่ะ เธอนี่ไม่มีจิตใจที่รักงานบริการเลยจริงๆ ฉันว่าเธอไม่เหมาะสมกับงานนี้หรอก
เดี๋ยวก่อนค่ะ พอดีว่าเมื่อกี้เขาช่วยฉันไว้ เพราะว่าฉันโดนลูกค้าแตะอังอะค่ะ
โดน ก็ต้องอดทน เธอไม่มีสิทธิ์ด่าลูกค้า เข้าใจไหม เธอไม่ผ่านการทดสอบ ออกไปซะ
ค่ะ
สวัสดีครับ คือผมมาติดต่อสายการบินนะครับ พอดีว่าผมทำตั๋วของผมหายครับ
งั้นเดี๋ยวคุณเชิญด้านในได้เลยนะคะ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้เข้า แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ เธอจะให้เข้า แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่เอาซะเลยนะ
แต่คุณคะ คุณก็น่าจะเห็นใจเขาบ้าง เขาน่าจะมีเรื่องด่วน เฮ้ย คุณคะ คุณมาช่วยฉันหน่อยสิคะเร็ว
โอ๊ยไม่อะฉันกลัว
คุณจะกลัวอะไรเขาแค่เป็นลมหมดสติไปแค่นั้นเองอะค่ะ
ไม่ ถ้าเกิดว่าเขาตายขึ้นมาเนี่ย แกจะมีปัญญารับผิดชอบไหมฮะ ยิ่งช่วงเนี้ยข่าวยิ่งบอกเพราะว่าคนเนี่ยตายเพราะความร้อนอยู่ด้วย
มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ก่อนอื่นต้องปลดเสื้อผ้าออกก่อน เพื่อให้หายใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ แล้วคุณมียาดมไหมคะเผื่อเขาจะดีขึ้น
มีค่ะ ฉันพกติดตัวไว้
สรุปเขาเป็นไงอะ ตายไหม
คุณคะ คุณดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านการทดสอบทั้งคู่ คุณทั้งคู่จะได้เป็นแอร์โฮสเตสสายการบิน JPC Airlines
หมายความว่ายังไงน่ะ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินฮะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ก็พี่ชายของผมอะ เขาเป็นลูกชายของเจ้าของสายการบินนี้ยังไงล่ะ
ฮะ อะไรนะ ลูกชาย
นี่ คุณนี่
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมทำพฤติกรรมไม่ดีใส่คุณ แต่ว่าผมจำเป็นต้องทำ เพื่อที่ว่าหากคุณอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย คุณต้องเอาตัวเองให้รอด โชคดีนะครับที่เพื่อนคุณเข้ามาช่วยคุณทันนะ แต่ตัวของคุณเองอะยังขาดทักษะและไหวพริบทางด้านนี้อยู่ ดังนั้น ผมก็จะให้โอกาสคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่วนคุณ ก็สามารถพิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่า คุณเองมีใจรักในการบริการ เหมาะสมกับตำแหน่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
นี่เป็นอะไรกันอะหมายความว่ายังไงอะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
คุณจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะครับ ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ผมก็ไม่มีทางรู้เลยว่า สายการบินของพ่อผม จะมีพนักงานที่คอยคัดเลือกคนที่ห่วยแตกขนาดนี้ ตัวเองยังไม่มีคุณสมบัติมากพอ แต่กล้าที่จะไปสอนคนอื่น แถมยังชอบดูถูกคนอื่นอีกด้วย ต่อจากนี้ไป เชิญคุณออกไปหางานใหม่ได้เลยนะครับ
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า ผมไล่คุณออก ยินดีด้วยนะครับ แอร์สาวทั้งคู่